อ่ะเริ่มแล้วครับ คุยเก่งจังเลย วันนี้นะครับเราจะมา วนอยู่กับบวกลบคูณหารละคนเหมือนเดิมเพราะว่าเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่เน้นไปที่การฝึกทำนะเพราะฉะนั้นต้องทำเยอะนิดนึงนะครับทีนี้ รอบที่แล้วเราได้เรียนเกี่ยวกับลำดับขั้นของการดำเนินการไปแล้วใช่ไหม จำได้ไหม3ขั้นตอนขั้นแรกทำอะไรก่อนเสมอ ลืมยัง ลืมแล้วเหรอทำในวงเล็บก่อนขั้นที่2ทำอะไรวงเล็บเสร็จ คูณหาร ขั้นที่3ทำอะไร บวกลบนะครับแล้วถ้ามีคูณกับหารพร้อมกันทำจากไหนไปไหน ซ้ายไปขวาทีนี้มาดูคุณครูให้2อันนี้มาถามคำถามแรกเลยตอบเท่ากันไหม ดูจากโจทย์แบบยังไม่ต้องคิดก็ได้คิดว่าเท่ากันไหม2ข้อ ไม่เท่าอ่ะดูข้อแรกนะครับ 2475 ลบ 2025 หารด้วย 9 อันแรกต้องทำอะไรก่อน หารก่อนนะ มายืมที่หารแป๊บหนึ่งไม่ต้องจดก็ได้2025 หารด้วย 9 9อะไรได้2ไม่มี เอาตัวต่อไปมาช่วยเป็น9อะไรได้20 9 2เป็น18ลบกันเหลือ2ลบเสร็จทำอะไร9อะไรได้9 22 9 2เหมือนกันได้เท่าไหร่ ทำอะไรกัน ลบกันเหลือ ลบเสร็จ9อะไรได้45 9 5 45ลบกันเหลือ0โอเคเพราะฉะนั้นตอนนี้เราทำหารแล้วได้เท่าไหร่ลูก225เสร็จแล้วก็ทำอะไรต่อ ลบ หมายถึงลบกระดานใช่ไหม อ่ะ2475ลบเมื่อกี้ได้เท่าไหร่นะ225ลบเลขเป็นไหม5ลบ5เหลือ7ลบ2 4ลบ2 2ตัวเดียวโอเคเพราะนั้นอันบนตอบ2,250อ้าว มาดูว่าอันที่2จะเท่ากันไหมนะครับเลขเดียวกันหมดเลยเห็นป่ะต่างกันแค่มีอะไรเพิ่มมา วงเล็บแปลว่าต้องทำอะไรก่อนลบหรือหาร ทำวงเล็บก่อนก็คือลบนะครับ2475ลบ2025มา5ลบ5เหลือ7ลบ2 4ลบ0 2ลบ2ตอนนี้ได้แล้ว450แล้ว450มาทำอะไรกับ9 ง่ายมาก9อะไรได้4 9อะไรได้45 9 5 45ลบกันเหลือ ดึง0ลงมา9อะไรได้0โอเคจบเพราะฉะนั้นข้อข้างล่างตอบ50นะครับ ใครตอบ0ให้ซ้ำชั้นนะครับ 0เป็นเศษคำตอบอยู่ข้างบนเรียนแล้ว อ่ะ จะเห็นว่าให้ดูอีกครั้งหนึ่งถึงแม้ตัวเลขจะเหมือนกันแต่ว่าถ้ามีวงเล็บก็จะตอบไม่เหมือนกันนะครับให้ระวังไว้นะทีนี้ มาดูตัวอย่าง ทำพร้อมกันเลย เป็นการทบทวนบวกลบคูณหารไปด้วยออกสอบตึมเลยบวกลบคูณหารไม่ต้องห่วงนะครับ
นี่แหละครูที่ต้องห่วง นี่แหละครูที่ต้องเป็นห่วง
ดูตัวอย่างดูตัวอย่าง 37,412 หารด้วย 5,400 54,319 ลบ 54,317 ทำอะไรก่อนทำอะไรก่อน หารหรือลบหารหรือลบ ลบก่อนเพราะว่าลบอยู่ใน โอเค5 4 3 1 9 ลบ5 4 3 1 7ยากมากเลยต่อเท่าไหร่2ตัวอื่นเหมือนกันก็0ใช่ไหมนี่จึ๊บจึ๊บ ได้แล้ว2เสร็จแล้วเอา2มาทำอะไร หาร หารได้ไหมแม่2 2อะไรได้3 2 1ได้2ลบกันเหลือ ลึงลงมา2อะไรดี2 8ได้16ลบกันเหลือ ดึงตัวต่อไปลงมา2อะไรได้14 2 7 14ลบกันเหลือ ดึง1ลงมา2อะไรได้1ไม่มีใส่0ดึงตัวต่อไปมาช่วย2อะไรได้12 2 6 12ลบกันเหลือเศษ0เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ0อีกแล้ว ตอบ 18,706 เรียบร้อยนะครับ จดลงไป ทำไปแล้วแหละเนาะบวกลบคูณหารทำมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแต่ว่าก็ต้องทำต่อไปเพราะว่าการบ้านก็ยังผิดกันอยู่ตึม
โอ้กันครูบัง
บ้างเหรอ ครูออกจากเฟรมเลย ไม่เป็นไรจดเลย
อยากออกกล้อง
เนี่ยครูออกกล้องแล้วเนี่ยคือออกมาเลยอ่ะ จดยัง
ถ้าเราได้เข้ากล้องแบบจะกลายเป็นคนดัง
ใครที่จดเสร็จแล้วแบบฝึกขึ้นมา ทำหน้า
หน้าหนึ่ง
136กับ137ก็คือ2หน้าก่อนหน้านั้นที่จะทำวันพุธ เปิดดู136กับ137ใช่ไหม ทั้งหมด กี่ข้อ4ข้อด้วยกันนะครับ เขียนไว้ก่อนเดี๋ยวลืม
คนที่ต้องเป็นหัวคนนี้เนี่ยแหละครูเนี่ย
136กับ137เรียบร้อยลงมือทำเลย